ฮอดบ้านแล้วลูกเอ้ยลงจากรถนะลูก
ทันทีที่ร่างของนายพงเทพกุศรำอายุ ยี่สิบหก ปีหนึ่งในแรงงานที่เสียชีวิต เขาเป็นลูกชายคนสุดท้องของนางรำเพยกุศรำผู้เป็นพ่อได้เคาะลงศพเพื่อบอกลูกชายว่ากลับถึงบ้านแล้ว และที่น่าเศร้าไปกว่านั้นคือนายลำเพยบอกว่าเขาต้องสูญเสียลูกชายถึงสองคนจากสงครามครั้งนี้ อีกคนคือนายอภิชาติกุศรำอายุ ยี่สิบเก้า ปี พี่ชายของนายพงเทพยังอยู่ระหว่างการพิสูจน์อัตลักษณ์ทั้งนายอภิชาติและนายพงเทพทำงานในฟาร์มเลี้ยงสัตว์มีสัญญาจ้าง ห้า ปีค่ะ แต่ว่าเพิ่งทำงานได้เพียง สอง ปีก็เสียชีวิต
ทำพิธีทางศาสนานะครับ ไปสวดให้เขาสักสามคืน แล้วก็เผาเลยวันจันทร์วันวันจันทร์ ครับ ไม่รอพี่ชาย พี่ชายก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้มา ก็ บอกให้เขาไปดีนะครับ ไม่ต้องห่วงพ่อ
เมื่อเห็นร่างของสามีถูกลำเลียงลงมาจากรถกู้ภัยถึงบ้านเกิดที่จังหวัดชัยภูมิ ภรรยาของนายอนันต์เพชรแก้วก็ล้มทั้งยืนครับ แต่ก็ขอเปิดโลงศพเพื่อดูหน้าของสามี เพราะในใจลึกๆก็ยังเชื่อว่าสามีอาจจะยังไม่เสียชีวิต แต่เมื่อเปิดโลงดูก็ไร้ปาฏิหาริย์ ครอบครัวญาติพี่น้องกอดคอกันร่ำไห้ครับ ยังรับกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่าเป็นการจากไปแบบไม่ทันตั้งตัว
บ้านเมืองรบกันเติมเติม บ้านเราทำงาน ทำงานวนไป ทำยังไงก็ได้ ขอจะได้เอาเปรียบคนไทย รบกันเติมเติม คนไทยทำงาน
ส่วนนี้เป็นคลิปการทำงานท่ามกลางการสู้รบที่นายศักดิ์สิทธิ์โคตรมีอายุสามสิบเจ็ดปี
บ้านเมืองรบกันเติมเติม บ้านเราทำงาน
ชาวอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี แรงงานไทยในอิสราเอล บันทึกไว้เพื่อให้เห็นสภาพชีวิตการทำงานของแรงงานไทย หลังจากถูกนายจ้างบังคับให้ออกไปทำงาน
ทำยังไงก็ได้
แม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
ขอจะได้เอาเปรียบ
จนเสียชีวิตวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
เอวนี่หกปีแล้ว ไปนำกันทั้งสองคน
นายพุทธรัตน์ฤทธิธรรมเป็นหนึ่งในแรงงานไทยในอิสราเอลที่เดินทางกลับมาบ้านก่อนนะครับ
มัน ห้าหมื่นกว่า
ก่อนมีการเรียกร้องให้ทางการไทยประสานหาร่างของนายศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสามี
เราไปโดยการผ่านกรมแรงงานแม่นบ่ ก็พูดถึงย้านก็ย้าน
นำมาประกอบพิธีทางศาสนา
แต่เรา นายจ้างเพิ่นเอาเข้าไปรษณีย์
เพราะว่าร่างของแรงงานที่เสียชีวิตพร้อมกันถูกนำกลับมาแล้วเมื่อวานนี้ครับ
โทรหาผัวบัดนี้ เอ้า บัดนี้โทรผัวบ่ติด แล้วบัดนี้ก็ เพื่อหมู่ที่เฮ็ดงานนำกันหลายหลายคนน่ะ เขาแล่นมา แล่นมาก็เลยถาม ร้องถามว่า อั่น อั่นผัวเราเป็นจั่งใด ผัวเราเป็นจั่งใด บ่มีคนตอบ แต่ว่าเขาน่ะรู้แล้ว แต่เขาบ่ตอบว่าเขาย้านเราแบบช็อกหรืออิหยังประมาณนี้นะ
ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีร่างของนายชัยรัตน์สานุสันอายุ สามสิบเก้า ปี แรงงานไทยที่เสียชีวิตจากการสู้รบในประเทศอิสราเอลกลับถึงบ้านที่อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ มีนางเอื้อนจิตรักชาติภรรยาและครอบครัวทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณกลับบ้าน โดยมีญาติและเจ้าหน้าที่อสมคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยเมื่อคืนนี้เป็นการสวดพระอภิธรรมคืนแรก หลังศพของนายธนกฤษแรงงานที่เสียชีวิตในประเทศอิสราเอลซึ่งตั้งศพไว้ที่วัดพระร่วงเจ้าประธานพรหมู่เจ็ดตำบลหนองหญ้าปล้องอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยมีญาติและหน่วยงานต่างๆมาร่วมงานและร่วมไว้อาลัย